สวัสดีค่ะ ช่องบ้านสวนน้องลักยิ้มนะคะ คือตอนนี้ลูกนกกระปูด เอ่อ น่าจะหลงกับแม่ค่ะ แล้วตอนนี้ คือ เอ่อ หมาของเราอะค่ะ โซดาเนี่ย เนี่ย กำลังจ้องอยู่ แล้วก็โคล่าก็จ้องอยู่ แต่ว่าคือนกเขาไม่ให้เรา เขาไม่ให้จับอะค่ะ เพราะเขาคงกลัว ออกไป เดี๋ยวไล่ก่อน ไปไปโคล่า โคล่าไป ไปโซดาไป เดี๋ยวต้องไล่ไล่ เดี๋ยวเขาจะมากัด คือนก นกเขายังตัวเล็กอยู่อะค่ะ แล้ว แล้วเขาบิน บินขึ้นไม่ได้อะ ปีกเขาสั้นอยู่ ไปไป ไป ออกไป นู่น ไปหลบ อ้อ นั่นนั่นนั่น ถ้า เดี๋ยวนะคะ ถ้าหลบอยู่ในพุ่มปาล์มอย่างเงี้ยน่าจะปลอดภัยแล้ว นั่นนั่นน่ะค่ะ นั่นน่ะ เขา เขา เขาเข้าไปหลบตรงนู้นแล้วนะ หลบ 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 หลบเข้าไปในพุ่มปาล์มแล้ว นั่นน่ะค่ะ ดิ้น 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 ดิ้นอยู่น่ะ เออ โอเค ถ้าอย่างนั้นน่ะ โอเค ปลอดภัยละ หมา หมาคงเข้าไม่ถึง เพราะว่า เพราะว่าตรง ตรงใบปาล์มเนี่ยมันจะเป็นหนามนะคะ มันจะเป็นหนามอยู่ มัน มันจะมีหนามปาล์มอยู่อะ เนี่ย เนี่ย มันจะมีหนามอยู่อย่างเงี้ย อ้าว เดี๋ยวหาหนามไม่เจอ นี่ นี่ นี่ค่ะ มันจะ มันจะมีหนามปาล์มอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย น่าจะเข้าไปไม่ถึงตัวนก เดี๋ยว เดี๋ยว เดิน เดินอ้อมไปดูทางนู้นก่อน ไอเราก็ลุ้น กลัวหมากัด คือน้องเขาตกน่าจะพลัดกับแม่นะคะ นู่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดู โอ้ย ไอเราก็กลัวหนามเหมือนกัน เนี่ย เนี่ย มันจะเป็นหนามอย่างเงี้ย นี่ นี่น้องเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ย โอเค น่าจะปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวแม่ เราต้องห่างๆ เดี๋ยวให้ ให้แม่เขามาเอาไป มาดูแลลูกเขา เขากลัวเราด้วยนะคะ โอ้ ถ้าขึ้นข้างบนหมาเอาไม่ถึงแล้วแหละ นี่ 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 อันนี้โคล่านี่ นู่น โซดาอยู่ตรงนู้น นู้น จะมา จะมาดูนก จะมาจับนก ขอถ่ายรูปหน่อยนะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ น้อง น้องเขา เอ่อ น้องนกกระปูดเนี่ย เขาก็คงปลอดภัยแล้ว แล้วเดี๋ยวแม่ หรือ เดี๋ยวแม่เขาก็คงจะมาดูแลต่อ มาช่วยลูกเขา เพราะว่า แม่เขาน่าจะอยู่แถวนี้นะคะ น่าจะอยู่แถวต้นปาล์มนี้นะคะ ก็ถ้าขึ้นไปสูงอย่างเงี้ย ก็คงจะปลอดภัยจากหมาแล้วล่ะค่ะ แล้วก็มันจะมีหนามปาล์มคอย คอย เอ่อ ปก คอยปกป้องเขาอีกที่ทางหนึ่งเนี่ย เนี่ย เขา เขาก็จะกระดึบกระดึบขึ้นไปอย่างเงี้ย ปีกเขายังสั้นอยู่ ค่ะ